เดี๋ยวเราไปโน่นเลยจ้ะ ไปที่ หนุ่มเมืองสิงห์นะจ๊ะ ครอบครัวนักบุญตระกูลหยางจ้ะ เปิดรายการด้วย
问世间何为幸福？我走遍千山万里路，寻觅那通往幸福之谜途口问，穹苍幸福就在何处？苍天给不出正确答复，徒劳无功拨不开重重迷雾。何不轻合双目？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 幻想一轮明月灿烂，于内心深处，柔柔闭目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 。你终将清楚，中心点正是幸福的归属。
อืม ฟังแล้วสบายใจนะ ฟังสิ่งที่แสวงหา พรุ่งนี้วันพระใช่ไหมจ๊ะ แรมสิบห้าค่ำเดือนสี่ กลองแรงก็ยังสามัคคีกันทั้งสองฝั่งของกันนะจ๊ะ อย่าลืม บ้านใครอยู่ใกล้วัดไหน ให้ไปทำนุบำรุงวัดนั้นให้ดี พระพุทธศาสนาจะอยู่ได้ก็ ต้องไปช่วยกันทำนักบุญลง ต้องมีพุทธบริษัทสี่ ที่รักในการสร้างบารมีกันนะจ๊ะ เพราะนั้นอย่าให้ วัดที่ปู่ย่าตายายของเราสร้างขึ้นมานั้นนะ ว่างเว้นจากการสร้างบารมี นี่ทั้ง พระเณร อุบาสกอุบาสิกาสาธุชนทั้งหลายก็ต้องไปรวมกันโดยเฉพาะญาติโยมพรุ่งนี้ จะต้องไปวัดวันนี้เราเตรียมอะไรอร่อยอร่อยด้วยจ้ะ ไปเลย นั่นแหละ ไปถวายท่าน ทำที่ท่านแต่มันก็ได้ที่เรา อย่าลืมนะจ๊ะ แล้วก็ ไปอยู่ฟังธรรม ปฏิบัติธรรมแต่ตอนที่ท่านแสดงธรรม เราก็ต้องเป็นนักฟังที่ดีนะจ๊ะ แล้วก็สาธุให้กำลังใจท่านเรื่อยๆเลยพอท่านเทศจบ ไม่ว่าเราจะฟังรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องก็ไป กราบเรียนท่านเลย สุดยอด ชั้นหนึ่งอย่าลืมคำนี้นะลูกนะอย่าลืมนะจ๊ะสุดยอดชั้นหนึ่งไม่ใช่ชั้นสอง ตั้งแต่เกิดมาอื้อหือปลื้มมิติอะไรต่างๆแบบนี้ นักกีฬายังต้องการกองเชียร์เราก็ไปเชียร์ไป ถวายกำลังใจท่านเราก็จะได้มีอาสงส์คนก็จะให้กำลังใจเราหรือกำลังใจมีอยู่ในตัวของเราเกิดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเลย นี่นะจ๊ะแล้วเวลาเราเวลาเราฟังพระเทศน์มันจะมีอานิสงส์เวลาเราพูดให้ใครฟังเนี่ยเขาอยากฟังเรา พอคนอื่นจะพูดแซงก็บอกหยุดหยุดหยุด อยากฟัง เห็นไหมจ๊ะเพราะอานิสงส์เราเคารพในธรรมฟังธรรม ถวายกำลังใจท่านเราก็จะได้กำลังใจตอบ เราจะได้รับความชื่นชมในทุกสถานที่ แล้วก็เราจะความรู้สึกว่ามีอุปสรรคของชีวิตจะไม่เกิดขึ้นเพราะเรามีกำลังใจสูงส่ง เนื่องจากเราถวายกำลังใจและแปลเปลี่ยนจากการถวายกำลังใจนั้นมาเป็นบุญสำหรับเราเห็นไหมจ๊ะ พุทธบุตรก็ได้กำลังใจท่านก็จะไปศึกษาก็ alert เพราะนั้นตู้ไตรปิฎก ที่ฝุ่นจับก็ค่อยๆเช็ด สะอาด อ๋อพอดูอ๋อปกสีนี้เห็นไหมวันพระแรกก็ดูปกก่อน วันพระต่อไปเราต้องการให้ดูเนื้อในแล้วก็ต้องไปกราบเรียนให้ท่านทราบให้ท่านมีเวลาเตรียมตัว หลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาหลวงน้าหลวงอาหลวงพี่เนี่ยอาทิตย์หน้าพระหน้าอยากจะฟังเทศบทนี้อันแต่ต้องไปกราบเรียนท่านทราบก่อน ท่านไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะปุ๊บได้เนี่ยท่านเป็นพระสาวก ต้องไปกราบเรียนให้ท่านได้เตรียมตัว แล้วเวลาท่านพูดภาษาบาลีขึ้นมานี่อย่าเพิ่งไปขัดคอท่านนะว่าฟังไม่รู้เรื่อง ก็ฟังที่พยายามฟังดู ครูไม่ใหญ่ไม่อยากจะคุยนะเนี่ย ว่าปีนี้นี่นะผู้หญิงที่สอบไปเรียนทำเก้าประโยคได้นี่นะมีแค่สองคน เป็นแม่ชีคนหนึ่ง และเป็นอุบาสิกาวัดพระธรรมกายคนหนึ่ง ไม่อยากบอกกลัวจะรู้จริงๆเลย ครูไม่ใหญ่ตั้งเป็นอาจารย์ลูกเพราะอาจารย์แม่ก็มีแล้ว นี่นั่งอยู่ข้างหน้านี้ ชื่ออะไรนะลูกอาจารย์ลูกชื่ออะไรไหนรายงานตัวสิจ๊ะ
อุบาสิกาสิริมาศพัฒนศรีค่ะ
เห็นไหมแค่เสียงก็รู้ว่าปทเก้า นี่ไง เนี่ย คือทำกิจวัตรกิจกรรมตลอดหมดเลยคือเอามาทุกบุญนั่นแหละ แต่ยังปทเก้าได้ บอกว่ายากกว่าตอนเรียนเภสัชอีก นี่จบเภสัชมานะเนี่ย แต่เห็นว่าโอมก็งั้นๆน่ะ ไปนิพพานไม่ได้ นี่ก็เลยมาเรียนเพราะนั้นเวลาที่อ้าวตายเลี้ยวลืมแล้ว <laughs> ตอนแรกลมมาขึ้นตอนนี้มันติดลมแล้ว <laughs> เวลาพระ ท่านขึ้น ภาษาบาลีเนี่ยนะนั่นเป็นภาษาพุทธเจ้านะเก็บคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราต้องทำใจนิ่งๆแม้ตอนนั้นฟังไม่รู้เรื่องก็ตามให้รู้ว่านั่นท่านมี reference ท่านกำลังอ้างอิงแต่ท่านไม่ได้มั่ว ท่านไม่ได้พูดเองแต่ว่าก็อ้างขึ้นมาเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะภาษาที่ศักดิ์สิทธิ์ แม้แต่เทวดายังเคารพเลื่อมใส เพราะฉะนั้นเราฟังไม่รู้เรื่องเราก็ ฟังไปก่อนด้วยจิตที่เลื่อมใส เหมือนครั้งคราวที่ฟังพระสวดพระอภิธรรมก็ไม่รู้เรื่อง หล่นตุ๊บลงมาตาย <laughs> แล้วก็กลายเป็นเทพบุตร ดาวดึงส์นั่นน่ะ มนุษย์นี่นะตายแล้วนู่นไปอบายก็มี นะ เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตอสุรกาย ก็มี ภูมิก็เยอะ ลุกขะ อากาศก็เยอะ อากาศเทวา ฉันจตุหน้ายักษ์คนทานครุฑยาธรก็เยอะไปดาวดึงส์ยากแต่ข้างข่าวนั่น พาชั้นเลย เห็นไหมจ๊ะไม่ต้องผ่านจากสัตว์เดรัจฉานมาเป็นมนุษย์แล้วสร้างความดีไปเป็นเทพบุตรไม่เลยแค่ฟังธรรมด้วยจิตที่เลื่อมใสคือฟังเสียงสวดสาธยายพระอภิธรรมเป็นภาษาบาลีเนี่ย ชื่น <laughs> หมดอายุไขพอดี <laughs> ไม่ใช่ฟังแล้วตายนะ มันจะตายอยู่แล้วแต่มีบุญที่ได้ ได้ฟังจิตจึงเลื่อมใสเห็นไหมจ๊ะไอ้ที่มันทึบๆเพราะวิบากกรรมบังไว้เนี่ยมันเลื่อมขึ้นมาเป็นเงาเงาแล้วก็ใสกระจ่างเห็นไหม เหมือนเพชรวูบเดียว พาชั้นเลย <laughs> ไปเป็นเทพบุตรเพราะนั้นพอพระหลวงปู่หลวงตาอะไรท่านขึ้นบาลีฟัง แล้วถ้าเราไม่รู้เรื่องไปศึกษาซะ นี่ดูอย่างอาจารย์ลูกสิ ชื่ออะไรนะจ๊ะ <laughs>
อุบาสิกาสิริมาศพัฒนาศรีเจ้าค่ะ
จ้า คือครูไม่ใหญ่ชอบอ่ะเพราะว่าปีนี้ได้สองคน อีกท่านหนึ่งอยู่วัดไหนนะจ๊ะ
อยู่วัดโสมนัสวิหารเจ้าค่ะ
อ่าวัดโสมนัสวิหารเห็นไหมจ๊ะ นี่ไม่ใช่วัดโทมนัสนะ คือมีปีติยินดีที่ ไอ้ไหม อุบาสิกามหาอุบาสิกาไม่ชีท่านสอบได้ นี่วัดพระธรรมกายอีกวัดหนึ่ง วัดอื่นยังไม่เห็น นี่อย่าหาว่าโม้เดี๋ยวถึงไหนเลย อะไรไปนู่นเลยนะจ๊ะ ผมชื่อหยางเทียนเหอ อายุห้าสิบสองปี เป็นชาวจีนสิงคโปร์ฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ ปัจจุบันรับราชการผมเป็นคนหนึ่งที่เคยศึกษานี่อ่านตามที่เขา ที่คุณหยางเขียนมานะจ๊ะ เคยศึกษาตำราพุทธศาสนาแบบจีน มาตลอดสิบกว่าปี แม้ผมจะอ่านพระสูตรและสวดมนต์อยู่เนืองนิด แล้วก็ดีชั่วก็รู้หมด แต่ก็อดไม่ได้ ไม่เคยมีกำลังใจแม้จะรักษาศีลห้าได้ เพราะผมยังเที่ยวกลางคืนตลอด ผมไม่อาจควบคุมจิตใจฝ่ายต่ำตนได้แม้จะรู้ว่าไม่ดีและอยากจะแก้ไขมากก็ตาม ก็ไม่ว่าจะศึกษาตำราพุทธศาสนาแบบจีนและแบบไทยเถรวาทหรืออะไรกันแล้วแต่เนี่ย ถ้าไม่ได้ลงมือปฏิบัติแล้วก็ ก็จะไม่มีกำลังใจที่ จะเอาชนะ สิ่งเหล่านี้ได้นะจ๊ะ จนเมื่อสองปีที่แล้ว เพื่อนคนหนึ่งแนะนำให้ผมไปฝึกสมาธิเบื้องต้นที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสิงคโปร์ เพียงแค่เริ่มต้น ผมก็สัมผัสความสบายทั้งกายและใจ อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน จึงเริ่มติดใจ และมาฝึกสมาธิที่ศูนย์อย่างต่อเนื่อง สุดท้ายความศรัทธาก็นำพาผมมาร่วมงานบุญหล่อพระธรรมกายเมื่อปีสองห้าสี่เจ็ด ที่เมืองไทยเป็นครั้งแรก ภาพงานที่เป็นระเบียบเรียบร้อยมีเหล่าผู้คนมาปฏิบัติธรรมกันมากมาย การนั่งเป็นแถวเป็นแนวดีมากพระภิกษุน่าเลื่อมใส ทำให้ผมประทับใจ และศรัทธาในวิชาธรรมกายมาก เมื่อกลับมาสิงคโปร์แล้วผมจึงเริ่มนั่งสมาธิทุกวัน อย่างน้อยวันละหนึ่งชั่วโมงโดยเริ่มต้นจากปรับ ร่างกายทุกส่วนให้สบาย จนผมลืมร่างกายไปเลย ปล่อยใจนิ่งๆอย่างสบายๆที่ศูนย์กลางกาย และผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเห็นอะไร แต่พอนิ่งนานขึ้น พอนิ่งนานขึ้นไปเรื่อยๆผมก็เห็นความสว่างเหมือนหลอดไฟ เห็นหลอดไฟในท้องไม่มืดเหมือนเดิมอีกแล้ว ตอนนั้น ใจมีความสุขมากขึ้น เป็นความสุขที่สงบอยู่ภายใน
静静，定定，坐的久一点，静的久一点，静静揉面，不就会看见。
坐的久一点，静的久一点，轻轻揉面，不就会看见，
不就会看见，
不就会看见，不就会看见。
不就会看见。我在你心田，在中心点，让心沉淀。
别的无需挂念，静定柔软思念。
静静定定，轻轻柔柔，忘了时间，不就会看见，
不就会看见，不就会看见。
不就会看见。幸福无限，没有过这经验，只将心沉淀，幸福一绵绵。
幸福无限，没有过这经验，只将心沉淀，幸福一绵绵。
只将心沉淀，幸福已无限。
只相信沉淀，幸福
只将心沉淀，幸福如涌泉，不二的幸福，
涌泉，最高的幸福，无上的幸福。
无上的幸福。
อืมอะไรนะจริงๆอ๋อจริงๆเราเราเนี่ย <laughs> แม้ออกจากการนั่งสมาธิแล้วไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไร ผมก็สามารถนึกถึงศูนย์กลางกายได้อืม เห็นไหมจ๊ะคบกับศูนย์กลางกายไว้แล้วเถิดประเสริฐนัก ทำให้รู้สึกเบิกบานสบายใจเห็นไหมจ๊ะ คบกับใครไม่สบายใจให้คบกับศูนย์กลางกายเอาไว้เถิด เบิกบานสบายใจตลอดทั้งวัน และยิ่งเมื่อผมได้ฟังธรรมะจากคุณครูไม่ใหญ่ทุกวันผ่าน ดี เอ็ม ซี ทำให้ผมสามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยที่ไม่ดีของตัวเองได้สำเร็จแล้วครับ อืม ตอนนี้ผมรักษาศีลห้าได้ครบถ้วนบริบูรณ์แล้วครับ ยุติการเที่ยวกลางคืนได้เด็ดขาด การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ภรรยาและลูกชายของผมประหลาดใจมาก พวกเขาจึงอยากลองมานั่งสมาธิดูบ้างเออตรงนี้เราเรา อย่าเพิ่งผ่านไปอาจารย์เราควรจะศึกษาเห็นไหมจ๊ะว่า โลกแล้วแต่เรา โลกจะเปลี่ยนแปลงมันอยู่ที่เราเปลี่ยนแปลงก่อน แต่เราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น โลกก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น โดยเริ่มต้นจากผู้ใกล้ชิดก่อน เห็นไหมจ๊ะนี่เห็นไหมจ๊ะ คุณหยางเห็นไหมจ๊ะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเนี่ยรักษาศีลห้าได้ครบถ้วนยุติการเที่ยวกลางคืนและมีความสุขมาก ใจเย็นขึ้น ภรรยาและลูกซึ่งใกล้ชิดประหลาดใจจึงอยากลองมานั่งสมาธิดูบ้าง ทีนี้ไอ้ความอยากลองมานั่งสมาธิดูบ้างเราฟังต่อไปเลยนะจ๊ะ ก่อนหน้านี้น่ะภรรยาของผมเนี่ย ไม่เคยศรัทธาในพระพุทธศาสนาเลย ไม่สนใจจะศึกษาธรรมะหรือนั่งสมาธิใดๆเพราะเธอยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องยังไม่ให้ไม่เห็นความสำคัญ เธอน่ะชอบร้องเพลง เธอร้องเพราะมากอืม นี่ครูไม่ใหญ่พูดแทน คงนั่งข้างๆมึง เธอชอบเต้นรำ ชีวิตแต่งานงานงานและก็เที่ยวเล่นกับเพื่อนฝูง แต่ต่อมาเธอเห็นผมเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปได้ไม่เที่ยวกลางคืนและมีศีลห้าแล้วก็ดูมีความสุขเพิ่มขึ้น ก็รู้ได้รู้ผลดีของสมาธิว่าโอ้ทำให้ใจเย็นอารมณ์ดี ผิวพรรณของผมสวย เธอก็อยากจะสวยตาม จึงสนใจมาก เธอรีบมาถวายภัตตาหารพระและก็ฝึกสมาธิ แล้วเธอเล่าว่า ฉันนะ เริ่มจากปรับร่างกายทุกส่วน ให้สบายพยายามทำใจนิ่งๆแต่บ่อยครั้งก็ฟุ้ง แต่ฉันก็ภาวนาสัมมาอรหังไปเรื่อยๆในที่สุดใจก็ไม่คิดอะไร แปลว่าเริ่มต้นจากความคิด ไปสู่ความไม่คิด อยู่ดีๆนี่มีคำว่าอยู่ดีๆนะจ๊ะ ฉันก็เห็นความสว่างเกิดขึ้นรอบๆตัวฉัน เห็นไหมจ๊ะ รอบๆตัวฉัน เหมือนในห้องที่ฉันนั่งอยู่มีแสงพระอาทิตย์สาดส่องลงมา เหมือนบ้านไม่มีหลังคาไม่มีฝาผนัง ฉันจึงลืมตามาดูให้หายสงสัย เพราะคิดว่าคงไม่ได้ปิดม่านมั้ง แต่พอลืมตาก็เห็นม่านและหน้าต่างปิดสนิท ในห้องก็ไม่มีแสงสว่างอะไรเลย เมื่อหลับตาใหม่ สักครู่ก็มีความสว่างมาอีก ใจตอนนั้นสุขสงบมาก ตอนนี้ ฉันชอบนั่งสมาธิแล้วแหละ และอย่างฉันอยากจะขอแนะนำนะจ๊ะ ว่านั่งสมาธิไม่ยากแค่เอาแค่นี้เองเนี่ย
静坐这么这么这么久，都没见过什么，到底为什么？越做越伤心，越做越气馁，何时美梦会成真？轻轻合上眼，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 睫毛轻轻相触，睫毛轻轻相触，你的美梦不久必会成真。多么幸福，没这么幸福过，找到最容易的方法，让心紧盯着，寻到最真的归依，内在发生，让睫毛清楚，让睫毛轻轻相处，让睫毛清楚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 ，让睫毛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 轻轻相处。
อะไรนะ อะไรอะไรดำดัง อะไรนะดันเจ้เมาอะไรนะ ชุงชุงอะไรเนี่ย แปลว่าให้เอาขนตาชนกันแค่นั้นแหละ นั่นเทพธิดาของผม ส่วนลูกชายคนเดียวของผมเนี่ยสิเขาชื่อหยางเฟิงอายุสิบเก้าปี เล่าว่า ผมเป็นคนไม่มีศาสนา นี่เปิดเผยเลย อายุสิบเก้าเลยจ้ะเพราะคนในบ้านก็ไม่เห็นมีใครมาแนะนำเรื่องศาสนาให้ผมเข้าใจได้ จนเมื่อคุณพ่อผมเปลี่ยนไป ผมจึงเริ่มสนใจสมาธิแปลว่าสิ่งที่คุณพ่อทำอยู่อยู่ในสายตาลูกอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะไปในทิศทางไหนเที่ยงคืน อ๋อสอนให้ลูกเที่ยงคืน ดื่มดริ้งแดนอะไรต่างอ๋อสอนให้ลูกอย่างนี้ แล้วแต่มาเปลี่ยนมานั่งสมาธิอ๋อ สอนอย่างนี้ เห็นไหมจ้าทุกอย่างอยู่ในสายตาหมด ผมยังเริ่มสนใจสมาธิ เมื่อผมได้รับหนังสือจากศูนย์สิงคโปร์ชื่อประวัติหลวงพ่อหลวงปู่วัดปากน้ำ ซึ่งแปลเป็นภาษาจีน ผมประทับใจมากๆจึงเริ่มหัดนั่งสมาธิอย่างง่ายๆ ตามวิธีที่ในหนังสือแนะนำ โดยผมนึกถึงดวงแก้วแล้วก็ไล่ไปตามฐาน จากฐานที่หนึ่งถึงฐานที่เจ็ด ตอนนั้นรู้สึกว่าใจค่อยๆสงบนิ่งดี ที่ฐานที่เจ็ดผมเห็นดวงแก้วใสและชัดมาก ชัดเจนเหมือนกับลืมตาดู ผมมองไปเฉยๆ ดวงแก้วนั้นก็ใสสว่างมากขึ้น สว่างเหมือนพระอาทิตย์ตอนเที่ยง ยิ่งเห็นก็ยิ่งมีความสุขเอาละสิทั้งบ้านเห็นดวงอาทิตย์ตอนเที่ยงกันแล้วเนี่ย เรียกว่าดึงเอาดวงอาทิตย์จากท้องฟ้าเหมือนแกะเอามาใส่ในท้องแล้วก็แปะติดเอาไว้ที่กลางท้องเลย วันรุ่งขึ้นผมรีบมานั่งสมาธิต่อ ช่วงยี่สิบนาทีแรก เมื่อยมาก แต่ก็พยายามทนนั่ง แสดงว่าเป็นมนุษย์ธรรมดานี่ไม่ใช่เทวดาจึงเมื่อยได้ แต่ผมก็พยายามปรับร่างกายสบาย ไม่เร่งรีบอยากให้เห็น ไม่กังวลเรื่องเวลา เพราะเมื่อนั่งสบายก็จะอยากนั่งไปเรื่อยๆเอง ผมทำใจตามที่ได้อ่านในหนังสือ สักพักใจก็ เริ่มนิ่ง คราวนี้ตัวผมก็หายไป แต่จิตยังอยู่ สักครู่จิตเริ่มหยุดนิ่งมาก ผมก็เริ่มเห็นดวงแก้วอีกครั้งหนึ่ง ชัดใสสว่างเท่าไข่แดงของไก่ มาอีกแล้วเห็นไหมจ๊ะ คราวที่แล้วมีอยู่คนหนึ่ง นี่มาอีกคนหนึ่งแล้ว ที่ผมใช้คำนี้เพราะ ผมพยายามหาสิ่งที่จะเปรียบเทียบ ไม่ว่าจะเป็นลูกปิงปอง หรืออะไร มันก็รู้สึกมันไม่ใช่นะ มันต้องใช้คำนี้คำเดียวว่าไข่แดงของไก่ นี่เห็นไหมจ๊ะเราได้ยินอีก คนหนึ่งแล้วเห็นไหมจ๊ะ โอ้ความรู้สึกของผมทั้งหมดหยุดลงไปในกลางดวงใสนั้น ผมเอาความรู้สึกของผมทั้งหมด หยุดลงไปในกลางดวงใสนั้น เขา สอนตัวเองนะ เขาสอนตัวเองได้ แต่เขาบอกไม่รู้ผมทำถูกหรือเปล่า เขาบอกไม่รู้นะ รู้เถิด ว่า ถูก <laughs> แล้วก็ดวงใสนั้นถ้าถูกเนี่ยดวงใสจะมีชีวิต มันจะเริ่มขยายตัวได้ นะจ๊ะถ้าเราจัดสิ่งแวดล้อมภายในกลางกายให้ดีๆเนี่ย มันจะขยายตัวได้เหมือนจุลินทรีย์ มันจะขยายตัวให้มีสิ่งแวดล้อมดีๆเถิด แล้วผมก็จะเห็นด้านบนของศีรษะคนใสๆแต่คนใสๆนั้นมีดอกดอกบัวอยู่ข้างบนด้วยเอาล่ะสิ ผมก็ดูเอ๊ะทำไมคนมีดอกบัวอยู่ บนศีรษะ ผมก็ดูไปเรื่อยๆกระทั่ง เห็นครบทั้งหมดเลย จึงรู้ว่าอ๋อไม่ใช่คน ท่านเป็นองค์พระใสๆนั่งขัดสมาธิอยู่ และมีแสงสว่างเย็นตา ผมสามารถเห็นได้ชัดเจนว่ามีดอกบัวอยู่บนพระเศียรขององค์พระ แต่ผมก็เรียกสิ่งนั้นไม่ถูก เพราะผมไม่เคยเห็นพระพุทธรูปที่มีดอกบัวบนพระเศียรมาก่อนเลยในชีวิต นี่เอาฟังอีกทีหนึ่งจ้ะ ผมเรียกสิ่งนั้นไม่ถูกเพราะผมไม่เคยเห็นพระพุทธรูป ที่มีดอกบัวบนพระเศียรมาก่อนเลยในชีวิต แต่แม้จะเห็นเป็นครั้งแรกผมก็มั่นใจว่า เป็นรูปดอกบัว ก็เห็นจะๆกันอย่างนั้นแหละ ก็แปลว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นของสากล ที่มีอยู่ทุกคนในโลก นะจ๊ะ แม้ไม่เคยเห็นมาก่อนไม่รู้จักมาก่อน ก็ไม่มีปัญหา การจะศึกษาวิชาธรรมกายนี่ง่ายมาก นะจ๊ะไม่ต้องมีขั้นมีตอนอะไรเลย แค่หลับตาเบาๆสิ <laughs> เอาขนตาชนกัน แต่จะชนก็ต้องล่วง <laughs> ให้ชนเบาๆนะจ๊ะเราจะเห็นอย่างนี้ ผมเอาความรู้สึกทั้งหมด รวมหยุดลงไปที่ศูนย์กลางกายขององค์พระ นี่คือสิ่งที่เขาสอนตัวเขาเองได้เห็นไหมจ๊ะ เหมือนพระในตัวท่านสอนต้องทำอย่างนี้ แล้วก็ว่าท่านค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น จนท่านมีขนาดเท่าตัวของมนุษย์ ผมหยุดนิ่งไปเรื่อยๆองค์พระท่านก็สว่างมากขึ้น โอ้มหัศจรรย์มากครับ โอ้ อืมภาษาอังกฤษไม่อยากอ่าน เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันแปลนะ I can see the Buddha from all angles on the dimensions without moving or thinking about it อ่ะแปลสิ ถูกต้องจะแปลถูกหมดเลยอ่ะ ผมสามารถมองเห็นองค์พระท่านทุกทิศ ทุกทาง ทุกมุม ทุกองศา ทุกมิติได้เอง โดยไม่ต้องเลื่อน ไม่ใช่จะดูข้างหน้าก็ ขยับ จะจะดูข้างหลัง ไม่ใช่ จะดูเสียงก็ ก็ไม่ใช่อีก แต่สามารถเห็นโดยไม่ต้องเลื่อนไม่ต้องเคลื่อนและไม่ต้องคิดใดๆเลย นี่เห็นไหมจ๊ะ ฟังอีกทีหนึ่งผมสามารถมองเห็นองค์พระท่านทุกทิศทุกทางทุกมุมทุกองศาทุกมิติได้เอง โดยไม่ต้องเลื่อนไม่ต้องเคลื่อนและไม่ต้องคิดใดๆเลย นี่เห็นไหมจ๊ะ นี่ไง ง่าย ขณะนั้นผมมีความสุขมากๆ รู้สึกเต็มอิ่มในใจเป็นความสุขที่เกิดขึ้นมาแบบไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด แล้วก็มีมากขึ้นเรื่อยๆผม รักการนั่งสมาธิมากครับ สมาธิทำให้ผมใจเย็นขึ้น และรอบคอบในการคิดเรื่องต่างๆที่ต้องรับผิดชอบ และทำให้ระมัดระวังไม่ให้คำพูดการกระทำไปกระทบให้ผู้อื่นเดือดร้อน เมื่อกลางปีสี่แปด ผม นี่นี่คุณพ่อแล้วนะคุณลูกจบไปแล้วนะจ๊ะ คุณหยางเนี่ยได้มาอบรมธรรมทายาทนานาชาติ ผมยิ่งได้รู้และเข้าใจหลักธรรมมากขึ้นเมื่อกี้นี้เล่าของภรรยาของตัวเองของภรรยาและก็ของลูกชาย ผมจึงชอบทำหน้าที่กัลยาณมิตรมาก ปีนี้ผมตั้งใจจะลาพักงาน เพื่อบินมาช่วยโครงการธรรมทายาทนานาชาติด้วยครับ ครอบครัวผมมีชีวิตใหม่ได้เป็นครอบครัวธรรมกาย ก็เพราะสิ่งที่หลวงพ่อครูไม่ใหญ่ได้แนะนำวิธีการปฏิบัติธรรมให้ ครอบครัวของผมจะตั้งใจสั่งสมบุญให้มากๆจะได้ติดตามหมู่คณะไปโดยสิทธิบุรีวงศ์บุญวิเศษให้ได้ครับกราบนมัสการมาด้วยความเคารพอย่างสูง หยางเทียนเหอ นี่เราดูคุณหยางเทียนเหอนี่เห็นไหมจ๊ะ ที่เล่าเรื่องให้เราฟังนี่ แล้วก็ ครอบครัวนักบุญตระกูลหยางนี่ นี่ครอบครัวธรรมกาย นี่ เห็นไหมจ๊ะโอ้โหสดใสกันทั้งบ้านเลย นี่เป็นภาพประวัติศาสตร์วันมาฆบูชา นี่จ้า สาธุ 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 เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนานี่เป็นศาสนา แห่งปัญญาและเหตุผล เราต้องรักษากันเอาไว้จ้า